สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า มากินข้าวเที่ยงค่ะหน้ายายติ๋วคือตึงแท้น้อบัดนี้ จะให้เบิ่งอาหารก่อน สลัด กิวเห็ด แล้วก็อบอ่า potato มันฝรั่งค่ะ แล้วก็แซลมอน มากินด้วยกันค่ะ แซลมอน จากมุนในจังหน่อยจิวคนจิวแซลมอนจากมุนในจังหน่อยพี่น้องแซ่บ มันฝรั่ง มันฝรั่ง อืม
I didn't put too much salt in the in the salmon.
Forget. Yes.
I put just one side
Need little bit salt.
and I forget to, to put the other side.
Have a small salt, small.
No, no, I don't want.
I want เห็ด
No.
เห็ดมัสลูมกิวเห็ด
Thank you.
กิวเห็ด ใส่พริกหยวก ใส่มือแล้วขออนุญาตด้วยพี่น้อง อืม
Pimento.
อืมอ่าพี่น้อง อืมกินด้วยกัน สลัด กินอาหารฝรั่งมื้อนี้ ฝรั่งดอกปลา แซ่บเนาะ อืม แท่งเขา เห็ด แท่นเห็ดหนึ่งบ้านเฮา เห็นพี่น้องลงเห็ดอยากกินเห็ดนะ แซ่บค่ะมา อืม เยอะแยะเลยจ้ะ อืม สลัดน้ำมันโอลิฟ
You want olive?
อืม สวัสดีค่ะ